สนับสนุนโดย MSI Component Acer MSI Gaming Notebook Gigabyte และ ASUS
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีการ์ดจอจะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งเป็นการ์ดจอในซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากทางฝั่ง AMD ที่เขาเพิ่งมีการเปิดตัวไปก็คือตัว 580 นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว 580 เนี่ยนะ มันก็ยังคงใช้สถาปัตยกรรมเดียวกันกับตัว 400 ซีรีส์ก็คือตัว Polaris นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะมีการอัปเกรดนะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของความแรงแล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆขึ้นมาค่ะ แน่นอนนะคะ พอการ์ดจอเนี่ยมันมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้น เรื่องของความแรงอ่ะอันนั้นไม่ต้องพูดถึงมันแรงอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของความร้อนแล้วก็การกินไฟเพิ่มขึ้นมาค่ะ แต่การ์ดจอที่เมย์จะมาแนะนำกันในวันนี้นะ เป็นการ์ดจอ custom จากทาง MSI ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องพวกนั้นมาให้เราแบบเรียบร้อยแล้วนะ กับตัวนี้เลย MSI Radeon RX 580 Gaming X ค่ะนี่แค่ชื่อของ MSI นะ ก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจัดเต็มแน่นอนค่ะ แล้วก็โทนสีกล่องของเขานะคะ ก็ยังคงมาในสไตล์ gaming ค่ะ ก็คือโทนสีดำแดงนั่นเองนะ ด้านล่างนี่ก็จะมีเป็นชื่อซีรีส์ของเขาค่ะ ก็คือตัว Gaming X นะคะ ส่วนด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะเป็น key feature ของการ์ดจอตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยเรื่องของไฟ RGB ที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ค่ะ อย่างที่ 2 เรื่องของระบบระบายความร้อนนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยก็คือตัว Gaming App ที่ใช้ในการ control ตัวการ์ดจอตัวนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันที่หน้าตัวการ์ดเลยค่ะ สำหรับการ์ดจอในซีรีส์ Gaming X ของ MSI ค่ะ ก็จะมาในธีมสีคลาสสิกสำหรับชาวเกมเมอร์เลยนะ ก็คือโทนสีดำแดงค่ะ แล้วก็มาในดีไซน์ที่เรียกได้ว่าดุดุดันเลยนะ อย่างรุ่นนี้เองก็เหมือนกันค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ เขาจะใช้เป็นโทนสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝา cover ที่เขาใช้นะคะ จะเป็นพลาสติก แต่ว่ามันจะมีหลาย texture เลยแหละ อย่างโทนสีแดงตรงนี้ค่ะ texture ของมันเนี่ยจะเรียบลื่นหน่อยนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้ที่เป็นสีดำค่ะ texture ของมันจะสากๆมือนิดนึง แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษเพิ่มเอาไว้ด้วยนะคะ ก็คือตัวเขี้ยวหรือว่าตัวเกล็ดมังกรตรงนี้เนี่ยด้านในค่ะ มันจะเป็นไฟ LED นะคะ ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวการ์ดค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นพลาสติกสีดำที่มีลวดลายกราฟิกแบบนี้ค่ะ ส่วนตัว cover ของเขานะคะ จะคลุมยาวมาจนถึงบริเวณสันการ์ดตรงนี้เลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นโลโก้มังกร แล้วก็โลโก้ MSI ที่มีไฟ RGB ที่เราสามารถปรับตั้งค่าสีไฟได้นะคะ ส่วนด้านล่างของตัว cover นี่ก็จะคลุมมาถึงบริเวณนี้ค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบระบายความร้อนกันบ้างนะ การ์ดจอตัวนี้ค่ะ เขาจะให้พัดลมมาเนี่ย2ตัวนะคะ ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่9เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตรงกลางของใบพัดลมนะคะ จะมีเป็นโลโก้มังกร สี silver แบบนี้ดูสวยงามเลยค่ะ ทีนี้ความพิเศษของใบพัดลมที่เขาให้มานะคะ มันมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Torque 2.0 ค่ะ ความพิเศษของมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือตัวลูกปืนที่เขาให้มานะคะ มันจะเป็นแบบ Double Ball Bearing ค่ะ ก็คือจะเป็นลูกปืน 2 ชั้นนะ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะช่วยให้การทำงานของพัดลมเนี่ยมันนิ่งขึ้นเสถียรขึ้นนะ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยนานขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่ 2 เป็นเรื่องของใบพัดลมเนี่ยแหละ นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ เขาจะมีใบพัดลมมาให้เนี่ยสองแบบค่ะ ก็คือจะเป็นแบบเรียบๆธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบที่มีความโค้งชันมากขึ้น ตัดสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ตัวที่เป็นแบบเรียบๆธรรมดาเนี่ยนะ มันจะทำหน้าที่ในการเป่าอัดลมลงไปที่ฟินระบายความร้อนให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อช่วยให้ความร้อนเนี่ยมันกระจายตัวออกไปเยอะที่สุดนะคะ ส่วนตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการกวักลมเพิ่มเข้ามา กวักลมเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ค่ะ พอมันทำงานร่วมกันนะ มันก็จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนเนี่ยมันดีขึ้นค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ เจ้าพัดลม 2 ตัวนี้นะ มันยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Twin Frost ค่ะ ก็คือถ้าการ์ดจอนะคะ มันมีอุณหภูมิต่ำกว่า 60 องศาเมื่อไหร่ พัดลม 2 ตัวนี้มันจะหยุดการทำงานค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ยืดอายุในการใช้งานของพัดลม 2 ตัวนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ระบบระบายความร้อนนะคะ มีพัดลมแล้วมันก็จะต้องมี heat sink ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ heat sink ที่เขาให้มาจะเป็นอลูมิเนียมซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็มี heat pipe ช่วยในการระบายความร้อนเนี่ยทั้งหมด 5 เส้นเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของ heat pipe ที่เขามีมาให้ค่ะ คือโดยปกติแล้วนะ ตรงบริเวณ heat pipe ที่สัมผัสกับตัว GPU plate เนี่ยเขาจะตีมาให้มันแบนๆค่ะ เพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสนะ ระหว่างตัว heat pipe กับ GPU plate แต่รุ่นนี้ค่ะเขาจะตีมาให้ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยมนะ ก็คือผิวสัมผัสเนี่ยก็ยังได้เยอะอยู่ แต่ว่าจะได้เพิ่มเติมในเรื่องของการไหลเวียนของของเหลวที่มันอยู่ด้านในค่ะ คือพอตัว heat pipe นะมันไม่ได้ถูกตีจนแบนแบบนี้ มันก็จะมีช่องทำให้ของเหลวด้านในเนี่ยมันไหลเวียนได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นระบบระบายความร้อนก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้นะคะเจ้าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันจะใช้พื้นที่ในการติดตั้งประมาณ 2 สล็อตค่ะ แล้วก็สังเกตตรงนี้กันนิดนึงนะคะ เขาจะมีเป็นเหล็กเนี่ยดามตรงนี้เอาไว้อีกทีนึงค่ะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวการ์ดนะคะ ตรงนี้ค่ะมีปลั๊กไฟเลี้ยง 8 pin มาให้อีก 1 หัวนะคะ แล้วก็นี่เลยด้านหลังตัวการ์ดค่ะ มี backplate มาให้นะคะ ดีไซน์สวยงามเลย ก็จะเป็นอลูมิเนียมสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีการเจาะเอาไว้แบบนี้นะ จะเป็นลวดลายแบบเดียวกันกับที่อยู่ที่ฝา cover ด้านหน้าค่ะ ด้านล่างเป็นโลโก้ MSI นะ ส่วนตรงนี้เป็นโลโก้มังกรค่ะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อค่ะ เขาก็มีมาให้ครบครันเลยนะคะ พอร์ตแรกสุดเป็นพอร์ต DVI-D มีมาให้ 1 พอร์ต Display Port มีมาให้ 2 พอร์ตค่ะ และสุดท้ายเป็นพอร์ต HDMI มีมาให้อีก 2 พอร์ต ก็ได้เห็นหน้าตาตัวการ์ดกันไปแล้วค่ะ ทีนี้ในกล่องนะคะ เขาก็มีอุปกรณ์ bundle มาให้ด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ Quick User Guide นะคะ แล้วก็ยังมีนี่เป็นแผ่น DVD driver มาให้อีก 1 แผ่นค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อาจจะแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะติดตั้งการ์ดจอยังไง นี่เขามีเป็นกิมมิคเล็กๆมาให้ค่ะ ก็คือเป็นเวิร์กช็อปนะกับพี่ลักกี้ชอบอ่ะ คือมันจะเป็นแบบการ์ตูนด้านในนะคะ แล้วก็สอนวิธีการติดตั้งการ์ดจอค่ะ นี่ก็สามารถมาศึกษากันได้นะ และสุดท้ายค่ะจะเป็นเซตสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะถูกบรรจุอยู่ในซองสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะอยู่ในกล่องสีดำมานี่อีกทีนึงนี่ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบของการ์ดจอตัวนี้กันค่ะ สำหรับสเปคที่เมย์จะใช้ทดสอบในวันนี้ค่ะ CPU เนี่ยเป็นตัว AMD Ryzen 7 1700 นะคะ ก็เป็นแบบ 8 core 16 thread นี่ TDP อยู่ที่ประมาณ 65 วัตต์ค่ะ เมนบอร์ดนะคะใช้เป็นตัว MSI X370 X Power Gaming Titanium ค่ะ ส่วน RAM นะคะเป็น RAM DDR4 แบบ Dual Channel ใส่ไปเนี่ย 16 กิกนะคะ มาถึงพระเอกของเราค่ะ ก็คือตัวการ์ดจอนะคะ ก็จะเป็น Radeon RX 580 ค่ะ จากทาง MSI นะคะ Stream Processor เนี่ยจะอยู่ที่ 2,304 ยูนิตค่ะ แล้วก็ Bus Width อยู่ที่ 256 บิตนะ RAM เป็น RAM GDDR5 ค่ะ ความจุเนี่ยอยู่ที่ 8 กิกเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของ Core Clock ค่ะ อยู่ที่ 1,380 MHz Memory Clock 2,000 MHz ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูการทดสอบกัน และสำหรับการทดสอบของเราในวันนี้ค่ะ เมย์ก็จะเน้นหนักไปที่การเล่นเกมหน่อยนะ แล้วเกมที่จะเล่นให้ดูค่ะ ก็เป็นเกมแนว Open World เหมือนเดิมหรือว่า GTA 5 เนี่ยแหละค่ะ หลายๆคนนะ โอ้ย บอกว่าพี่เมย์กลับมาเป็น GTA 5 อีกแล้ว คืองี้ เวลาเราทดสอบการ์ดจอนะ แล้วเราไปใช้แบบเกมทั่วๆไปที่มันไม่ได้กินสเปคเครื่องอะไรมากมาย โอ้โห frame rate เนี่ยพุ่งกระฉูด เพื่อนๆหลายๆคนก็ตัดสินใจซื้อกัน บอกว่าหูย frame rate มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ เอาไปเล่น GTA 5 ปรากฏว่ามันกระตุกจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยจะลองเล่นเกม GTA 5 ให้ดูเนี่ยแหละ ที่เป็นทั้งการกินสเปคแบบโหดสุดๆเลยนะ คือถ้าคุณเล่นเกมนี้ได้ frame rate ฉลุยนะ บอกเลยว่าเกมอื่นเล่นได้ทุกเกมค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะทดสอบให้ดูกันเนี่ย 3 ความละเอียดเลยทั้ง Full HD 2K แล้วก็ 4K ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่ Full HD ก่อนเลย นี่ค่า setting ของมันนะคะ ก็จะปรับเป็น 1920 คูณ 1080 ค่ะ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 60 Hz นะ แล้วก็ MSAA นี่เปิดไว้เลยนะ X8 ทดสอบกันแบบโหดกันเลยทีเดียว แล้วก็ค่า setting อย่างอื่นค่ะ ปรับเป็น very high ทั้งหมดเลยนะคะ ให้มันรู้กันไปเลยว่า ปรับโหดขนาดนี้ frame rate ของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ นี่มาแล้ว เหมือนเดิมนะคะ มุมจอซ้ายเนี่ยเราสามารถที่จะมอนิเตอร์การทำงานของ system เราในตอนนี้ได้ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ อุณหภูมิ GPU สังเกตกันนิดนึง ถึงแม้ว่า การกินการ์ดจอเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบ 100% เลยนะ แต่อุณหภูมิอยู่ที่ 62 องศาเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะของเทคโนโลยี Torque 2.0 ที่ MSI เนี่ยเขาใส่มาให้ค่ะ การกิน CPU ของมันค่ะ แต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้กินเท่ากันหมดอะนะ อย่างบางตัวเห็นไหมกินแค่ 6%เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าเนี่ย CPU มันยังไปได้อีกนะ ถ้าคุณใส่การ์ดจอ 2 ตัวโอ้โห บอกเลย ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดแน่นอนนะคะ แล้วก็ frame rate ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณสัก 38 เฟรมต่อวินาทีนะคะ หลายๆคนบอก เฮ้ย Full HD ทำไมได้ frame rate เท่านี้ คือเราเปิด MSAA ด้วยไง บอกแล้วนะว่าทุกอย่างเนี่ยปรับสุดหมดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โอ้โห ลื่นปรื๊ดขนาดนี้ ภาพสวยขนาดนี้ ถือว่าทำได้โอเคเลยค่ะ ส่วนมุมจอขวาด้านล่างค่ะ ก็เป็นผลคะแนนจากโปรแกรม 3Mark Fire Strike นะ ก็จะขึ้นให้ดูเลย ทดสอบความละเอียดไหนอยู่ ก็เป็นคะแนนของความละเอียดนั้นค่ะ อ่ะ ทีนี้ขยับมาที่ 2K กันบ้างค่ะ นี่ก็จะอยู่ที่ 2,560 คูณ 1,440 นะคะ ส่วนค่า setting อย่างอื่นเนี่ยเหมือนเดิมหมด นี่ บอกแล้วนะว่าจะทดสอบกันแบบโหดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่มาแล้ว ดูกันที่อุณหภูมิอีกเหมือนเดิมนะ ขนาดว่าการ์ดจอเนี่ยโอ้โหมันทำงานเต็มประสิทธิภาพขนาดนี้ค่ะ แต่อุณหภูมิเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 60 องศาทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ frame rate นะ มันก็อาจจะมีลดหลั่นกันลงไปบ้างค่ะ ก็อยู่ที่สักประมาณ 30 เฟรมต่อวินาทีนะคะ นี่หลายๆคนบอกหูยพี่ทำไมโหดจังทำไมต้องแบบเปิด MSAA ขนาดนั้นอ่ะเราก็อยากลองให้ดูไงว่าถ้าคุณปรับสุดทุกอย่างนะ คุณจะยังเล่นได้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งถามว่า frame rate ระดับนี้นะ ภาพออกมาสวยขนาดนี้เมย์ว่ามันก็โอเคนะ คือคุณอาจจะต้อง weight กันดูแหละ อยากได้ภาพสวยหรือว่าอยากได้ frame rate เยอะๆนะคะ มีบางช่วงที่อาจจะกระตุกบ้าง แต่ก็บอกเลยว่าโอ้โห สามารถเล่นได้แบบนี้เลยค่ะ มาที่ความละเอียดสุดท้ายค่ะ ปรับเป็น 4K ให้ได้ดูกันเลยนะ นี่ 3,840 คูณ 2,160 ค่ะ ค่า setting อย่างอื่นยังเหมือนเดิมนะ ยังเหมือนกับ 2 ความละเอียดที่เราทดสอบให้ดูกันค่ะ Very high แทบจะทั้งหมดเลยนะ นี่ ไป เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ นี่ค่ะ อุณหภูมิเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 63 องศาค่ะ แต่ frame rate เนี่ยโหหายไปเยอะเหมือนกันนะ อยู่ที่ประมาณ 10 เฟรมต่อวินาทีเองค่ะ ก็ 4K ก็น่าจะไม่ไหวนะ คุณดูการกินแรมการ์ดมันซะก่อน เฮ้ย เกือบเต็มอะนะ อยู่ที่ประมาณ 6.5 กิกกันเลยทีเดียว แต่เรื่องของภาพค่ะ คือบอกได้เลยนะว่าเพื่อนๆ มองผ่านกล้องเนี่ยมันอาจจะดูว่าภาพไม่ค่อยชัดนะ แต่ที่เมย์เห็นด้วยตาตัวเองอยู่ตอนนี้เนี่ยภาพสวยแล้วก็คมมากค่ะ แต่ว่านะคือภาพสวยภาพคมแต่กระตุกแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เดี๋ยวแถมให้อีกความละเอียดนึงค่ะ ก็เป็นความละเอียด 2K นะคะ แล้วก็เป็นค่า default ที่เกมเนี่ยมันคิดมาให้แล้ว ก็คือตอนนี้นะเมย์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีการปรับหน้าจอจาก Full HD นะมาเป็น 2K กันหมดแล้วค่ะ ก็เลยลองเล่นให้ดูนะว่าเฮ้ยถ้าซื้อการ์ดจอตัวนี้ไปปรับเป็น 2K แล้วเป็นค่า default ของมันเนี่ย frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งอันนี้นะก็จะปิด MSAA ไปแล้วนี่คุณดู frame rate ซะก่อนโหลื่นหัวแตกเลยนะ อยู่ที่ประมาณสัก 80 เฟรมต่อวินาทีค่ะ แล้วถึงจะปิด MSAA ไปนะ ภาพก็ยังสวยสดงดงามอยู่ค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยก็คือเรื่องของอุณหภูมินี่แหละ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 65 องศาค่ะนี่ส่วนการกินแรมของการ์ดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4 กิกเท่านั้นเอง ก็เล่นได้แบบกำลังพอดีพอดีนะ ไม่ทำลายเครื่องจนเกินไปได้ frame rate ที่เราต้องการ นี่ภาพสวยด้วยนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะ สำหรับการสรุปของเราในวันนี้ค่ะ บอกได้สั้นๆคำเดียวนะว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์เนี่ย คุณก็ต้องมีการ์ดจอ gaming ตัวนี้เอาไว้ใช้นั่นแหละ ถ้ามันยังหาได้อยู่นะ คือเมย์ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องบิตคอยหรือว่าอะไรเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยกระแสมันมาแรงเหลือเกินนะ มันก็เลยทำให้คนที่เป็นชาวเกมเมอร์จริงๆเนี่ยค่อนข้างจะหาการ์ดจอเล่นได้ยากหน่อยนึง แต่ก็เอาเถอะตอนนี้นะคะ ทั้งสองค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ายเขียวหรือว่าค่ายแดงเนี่ยเขากำลังจะออกการ์ดจอที่มันเป็นตัว mining ออกมาแล้ว ก็อาจจะทำให้ชาวเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยสบายอกสบายใจกันขึ้นนะ แล้วก็สำหรับการ์ดจอตัวนี้ค่ะ ราคาค่าตัวของมันเนี่ยนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 11,500 บาท แต่ว่าตอนนี้นะคะไม่อยากให้เอาราคาอันนี้เนี่ยไปอ้างอิงมาก เพราะว่าราคามันกำลังถูกปั่นอยู่เนาะอาจจะต้องไปลองเช็คที่หน้าร้านดูอีกทีนึงค่ะว่าราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราเอามารีวิวให้ได้ดูกันก่อน เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ อยากได้การ์ดจอตัวแรง ระบบระบายความร้อนดี ประสิทธิภาพในการเล่นเกมเทพ ก็ต้องตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ MSI ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI ที่ส่งการ์ดจอตัวนี้มาให้เรารีวิว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ